สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาออกมาเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ทำปุ๋ยเปลือกไข่ใส่ต้นไม้ ถ้ายังไม่ชมคลิปนี้ให้จบนะคะ เสียใจนะคะ เพราะไม่เช่นนั้น บอนสีของคุณอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ทำปุ๋ยเปลือกไข่ในสูตรที่จะทำให้ดูนี้นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่กระถางเล็กนิดเดียวแต่ทำไมสวยมาก เป็นแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ ถ้าใครดูไม่จบนะคะ เสียใจนะคะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ในสูตรเปลือกไข่นี้นะคะทำอะไรใส่กี่อย่างนะคะ แล้วทำไมมาใส่ต้นไม้แล้วสวยแบบนี้ กระถางเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ทำไมสวยมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้างใส่อะไรกี่อย่างนะคะ ถึงจะได้สวยขนาดนี้ ทั้งที่กระถางเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่า เนี่ยค่ะ ที่เคยทำนะคะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยจ้า อันนี้ค่ะเปลือกไข่วันนี้ก็จะมีเปลือกไข่ขนาดนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เปลือกไข่ตัวนี้เราก็ต้องมาบี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ด้วยการที่นำมาบีบเข้าแบบนี้นะคะ บี้ให้ละเอียดเลยนะคะ เปลือกไข่ที่เราเก็บไว้นานๆนะคะ แห้งแล้วนะคะ เนี่ยแห้งมากแล้วนะคะ และเยอะมากด้วยนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เนี่ยบี้เข้าแบบนี้เลยนะคะ ขยำขยำแบบนี้เลยให้ละเอียดนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆปลูกกี่ต้นก็กะประมาณเอานะคะ กะประมาณเอานะคะ ว่าจะปลูกกี่ต้นนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ ให้ได้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะเนี่ยขยำขยำเข้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงดินกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีขี้เถ้าด้วยนะคะ ขี้เถ้าที่เราเผาเตาหุงข้าวนะคะ เผาไฟนะคะ นี่แหละเตาไอ้ขี้เถ้านะคะ จากนั้นนะคะ ดินนะคะ ดินตัวนี้นะคะ ดินที่จะใช้นะคะ ก็คือดินที่มีผสมขุยมะพร้าวอยู่แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ที่ผสมหมักไว้นะคะ นี่ค่ะ ดินตัวนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวกับดินที่เป็นมูลขี้หมูเก่าๆนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ขี้เถ้าลงไปนะคะ กันเชื้อรานะคะกันเชื้อราแบบนี้นะคะใส่ลงไปเลยประมาณ เท่าที่เพื่อนๆต้องการนะคะกะประมาณเอานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะปลูก เยอะๆกระถางใหญ่ๆนะคะ ใช้สูตรนี้ผสมลงไปเป็นการฆ่าเชื้อราในดินด้วยนะคะ จะไม่ค่อย เหมือนเราปลูกบอนสีอย่างนี้จะไม่ค่อยเป็นโรคนะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะมีแค่นี้ นะคะเดี๋ยวเพิ่มดินอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็นำเปลือกไข่ตัวนี้นะคะ ผสมลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็กะประมาณเอานะคะ กะประมาณเอานะคะ เนี่ย เด็ดมากเลยขอบอกนะคะสูตรนี้นะคะ ได้ผลเหมือนที่เห็นในต้นนี้เลยนะคะ ใส่เยอะก็ได้นะคะเนี่ย เรามีเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะเปลือกไข่ ต้นไหนที่เรารักเราห่วงมากๆใส่ให้ถึงเลยนะคะ ใส่ให้ถึงเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ ก็มีผงชูรสนิดนึงนะคะ ผงชูรสตัวนี้เพื่อนๆก็กะประมาณเอานะคะไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะ อันนี้ก็คือ ผสมลงไปในดินแบบนี้เลย นะคะ แค่นี้เองนะคะไม่ต้องเยอะนะคะอย่าเยอะเด็ดขาดนะคะผงชูรส ไม่ต้องเยอะ ปรุงดินนะคะปรุงดินเสร็จนะคะเนี่ยได้แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้จะปลูก ชายชนนะคะปลูกชายชนต้นนี้นะคะ จะปลูกชายชนต้นนี้นะคะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาปลูกด้วยกระถางเก่าอันนี้นะคะเพราะกระถางอันนี้ก็เคยปลูกไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็หาขุยมะพร้าวรองนิดนึงนะคะ เพราะว่ารูจะกว้างนะคะด้านล่างเวลาเรารดน้ำดินจะรั่วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหามะพร้าวสับแบบนี้นะคะรองก้นหรือเพื่อนๆไม่มีมะพร้าวสับก็หาใบไม้ ไม้ผุอะไรก็ได้นะคะรองก้นไว้นะคะนี่แหละค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ใส่เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ตัวนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรนี้รับรองเลยค่ะเพื่อนๆสูตรดินที่ว่านี้นะคะสุดยอดเลยค่ะบอกเลยว่าเด็ดมาก แต่ว่าหลายหลายคนนะคะยังไม่ได้ทำนะคะ และวิธีผสมแบบนี้ก็ยัง ไม่มีใคร เห็นนะคะ เนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนก็ เนี่ย อันนี้ซื้อมานะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะชายชนนะคะร่วงไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ผลพลอยได้นะคะชายชนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาแบบนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ สำหรับคนที่อยากจะได้เยอะๆนะคะในการที่ นี่ค่ะเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็หาผลประโยชน์จาก ตรงนี้เลยนะคะนี่ โดยการที่ ปาดตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ แยกได้อีกนะคะบอกเลยนะคะ เนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เนี่ย เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะรากของมันนะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ตรงนิดนึงนะคะให้เข้าตรงกลางนิดนึงนะคะเวลาปลูก เราซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็กว่าจะแตกหน่อเราก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้สำหรับกระถางต้นนี้นะคะ เราก็หาขุยมะพร้าวสับใส่หน้านิดนึงนะคะ โดยการที่เวลาเรารดน้ำนะคะจะได้ไม่ กระเด็นออกมานะคะ เนี่ยใส่ไว้แบบนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เดี๋ยวนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนเนี่ยเราสามารถแยกออกมาได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะ ฝังลงไปนะคะ ต้องการหน่อนะคะ แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหลอดออกมานะคะ แล้วเดี๋ยว ไปเอาต้นนี้รองน้ำกันนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จนะคะ เพื่อนก็ รดน้ำลงไปแบบนี้เลยนะคะ รดไปเลยนะคะ และอันเล็กอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็รดไว้ นะคะ แล้วก็ตั้งไว้นะคะ ไม่ต้องไปแช่น้ำนะคะ ต้นนี้ อันนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ตั้งไว้เฉยๆนะคะ ตรงที่มีน้ำ ถ่าย มีน้ำฝนตกถึงนะคะ หรือว่าเรารดน้ำบ่อยๆก็ได้นะคะ แต่ต้นนี้เราต้องแช่น้ำนะคะรดลงไปเลย เดี๋ยวน้ำก็จะสถิตไปอยู่ด้านล่างนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ และเนี่ยค่ะ อีกสักประมาณ1เดือนฝ่าๆนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ปลูกมานะคะ ก็จะเห็นผลประมาณนี้เลยนะคะ สูตรเด็ดตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำดูได้เลยนะคะ ได้ผลเกินคาดค่ะ สีก็สดมากสวย แต่โกงามไม่นึกไม่ฝันนะคะว่าที่ทำมาแล้วก็สูตรนี้คือโอเค แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ เพื่อนดูนะคะ ต้นเล็กแต่พุ่มสวยมากเลยนะคะ เพื่อนดูหันให้ดูเลยนะคะ ว่าทุกใบเลยนะคะ สีสันก็จะสวยสดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่องนี้นะคะก็จะมีเคล็ดลับมาบอกกัน ทุกๆวันเหมือนกันนะคะ ติดตามมาไว้นะคะ เพราะว่า จะมาบอกกันบ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ